ดูนะพอองค์ประกอบครบ อะไรลงตัว ไม่ต้องลงสีก็ดูมีคุณค่าเลยนะดูนะ ยอดได้ ประขันได้ โอ้ยังขันไม่ละเอียดนะครับเนี่ย แต่เล็กมากอะสี่เซนอะ แต่กำลังดีเดี๋ยวดูเทียบกับนิ้วก้อยก่อน โอ้โหดู องค์แค่นี้นิ้วก้อยโอ้ เล็กมาก โอเคครับขนาดไม่ได้ใส่ทองนะครับเนี่ย ไม่กล้าใส่เหมือนกันกลัวถมสีไปแล้วเป็นเหมือน องค์ตอนเช้าองค์เงินตอนเช้าถมไปถมรายละเอียดหมดเลย ถ้าเกิดถ้าเกิดลงสีก็คงแอร์บัตพ่นนะครับ ดูเห็นไหม สวยแล้วพอยอดครบประขันครบองค์สวยแล้วองค์เนี้ย สนใจบูชาติดต่อมานะครับ อยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท ค่าบูชาถ้าสู้ไม่ไหวต่อได้ครับเพื่อไปเป็นจี้ห้อยคอหรือ เอาไปหล่อโลหะก็คุยกับผมนะครับผมทำกระบวนการให้ก็จะแพงกว่านี้คุณต้องซื้อโลหะให้ผม หรือ เป็นเนื้อ ใยสังเคราะห์แล้วปิดทองคำแท้คุณก็ซื้อทองให้ผมแล้วก็ให้ค่าปิดทองผมแล้วก็ซื้อองค์นี้ผม นะครับเนี่ย แต่งไฟใหม่แล้วสวยเลยครับ สนใจบูชาติดต่อมานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาพ่นแอร์บัตกัน มาดูงานโอเคขอจบงานครับ เทียบกับองค์เดิมองค์เดิมอยู่ในกล่อง โอเคครับ เดี๋ยวเปิดเทียบองค์เดิมดู อันนี้อ๋อยาวโอเคครับขอนอนแล้วครับจบงานครับ สวยเลย พอได้ยอดชะลูดเลย กล้องผมไม่ดี จับดีเทล จับดีเทลพ่อหน่อยลูกกล้องแปดร้อย มองเห็นเนี่ย ขอความชัดหน่อยลูก นี่กล้องผม ขอความชัดหน่อยลูกความละเอียดลูก โอเคครับหรือว่า ต้องเอาตัวนี้ออกไป ความละเอียดลูกความละเอียดลูก โอเคครับขอพักแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูพ่นสีกันครับขอจบงานกันนอนแล้วสวัสดีครับทุกคนติดต่อมานะครับเขียนไฟล์ใหม่ครับ โอเคครับ ถ้าถึงตั้งก็ <laughs> โอ้ยังไม่ได้ขัดพื้นเลยนะ โอ้มันติด support นี่นะมันก็เลยเอียง ไอ้ท่านก็เลยเอียง โอเคครับขอลงอะไรไม่พอครับไปแล้ว
วันนี้ผมจะซ่อมพระผมไม่น่าใช้พู่กันถมเลยดูดิไม่รู้เรื่องเลยจากพระละเอียดขนาดนี้ ใช้พู่กันถมแล้วเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยเลย ที่หลังใช้ airbrush พ่นตลอดละจะได้เนียนเท่ากับนี่ องค์นารายณ์ องค์นารายณ์ใช้ airbrush โอเคครับ แต่อันเนี้ยหัวแค่ ศูนย์จุดสี่ อันเนี้ย ศูนย์จุดสอง โอ้โหดูดิเก็บซะ เนียนเลยผิวเนี่ย อันนี้ ศูนย์จุดสี่ หัวใหญ่กว่า เท่าเนี่ย ครับเดี๋ยวซ่อมพระองค์นี้กันนะครับอันนี้เป็นต้นแบบนะครับ เดี๋ยวไงมาดูองค์นารายณ์นะครับผมเปิดร้านละ ผมจะไปจ่ายค่าโทรศัพท์เขาบอกว่าวันที่หนึ่ง แต่พี่ๆร้านโทรศัพท์แล้วพี่ปาก็บอกว่าจ่ายเลย เดี๋ยววันที่หนึ่งเน็ตล่มนะเน็ตมันชอบล่ม โอ้ผมก็จะเดิน เดินเอาตังไปฝากในธนาคารแล้วก็จะสแกนจ่ายตามที่จอยบอกเรืออาจขากลับอาจจะไป ฝากธนาคารแล้วก็ไปสแกนจ่ายที่ห้องโอเคครับผมซ่อมพระก่อนนะ อาจจะไม่ได้เขียนทีดีอะไรแบกคอมมา อุปกรณ์ ตัวต่อดินสอโปรเจกต์ผมเยอะเหลือเกิน ตัวต่อดินสอ ตัวต่อดินสอ ตัววางดินสอ แล้วก็กบเหลาดินสอ กบ กบแม่งยังเหลาไม่ได้เลยมันเป็นรูปเป็นร่างแล้วแต่ มันยังเหลาไม่ได้ผมยังแก้ปัญหาอยู่แล้วก็เดี๋ยวกบเหลาดินสอเสร็จแล้วผมก็จะไปทำไม้บรรทัด แล้วก็จบแล้วก็แพ็คขายอะ นี่ตัวต่อดินสออะให้เด็กๆไปใช้ โอเคครับ โปรเจกต์ไปอ่ะซ่อมพระต่อดีกว่า เผื่อจะมีโปรเจกต์อย่างอื่นขอบคุณพี่ซีใหญ่บริให้นั่งทำงานใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ งาน เป็นงานปั้นในคอมผมทั้งหมดนะปั้นคอมปั้นมือผมได้หมดนะครับไม่เก่งนะครับสั่งงานได้ครับ ไม่สั่งงานโทรมาครับ โอเคครับมาซ่อมงานดีกว่า ตอนนี้ผมซ่อมพระเสร็จแล้วครับ ไม่น่าทาสีอย่างนี้เลย พระยิ่งเล็กยิ่งต้องใช้ airbrush ไม่ใช้พู่กัน <laughs> โอ้เป็นก้อนเละเทะไปหมดรายละเอียดมองไม่เห็นเลยพระโอ เคครับ น่าถึงเวลาหล่อเป็นโลหะได้แล้วมั้งเนี่ยผม เหมือนทำแค่ต้นแบบแต่ถ้าเกิดใครไม่คิดมากเป็นใยสังเคราะห์ก็ได้นะแล้วก็ปิดทองคำแท้ นะครับผมก็ปิดให้ได้นะ ทองไม่เท่าไหร่หรอกแต่ขบวนการปิดอ่ะคุณจะปิดยังไงให้เหมือนทองคำแท้ทองแท้อ่ะ มันจะยากตรงนี้แหละแพงอยู่ที่การปิดทองเหมือนกัน ทองก็มูลค่าสูงเหมือนกัน โอเคแล้วก็ อยู่ที่ฝีมือคนปิด ปิดยังไงให้เป็นทองคำแท้ทั้ง ทั้งองค์ โอเค โอเคครับผมซ่อมงานเสร็จแล้วผมกลับไปนอนดีกว่าผมไม่ไหวอะ <coughs> อากาศดีด้วยกลับไปนอนดีกว่า ยังไม่ไหวแล้วเขียนไฟล์ไม่ไหวแล้ว ครับ ไงขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับใคร สนใจต้นแบบอยากปั้นงานอยากอะไรฝันเห็นหรืออะไรก็สั่งปั้นได้นะครับจะปั้นในคอมหรือปั้นด้วยมืออาจารย์กลับแล้วเหรอครับอาจารย์สวัสดีครับ ก็เปิดร้านเหมือนเดิม โอเคครับหรือจะเอารูปวาด อันนี้เป็นรูปวาดผมที่จำหน่ายใน Lazada Shopee แผ่นละแผ่นเท่า เอ สาม แต่ผมสามารถเอารูปวาดผมอะ ใส่เข้าไปในเหล็กได้โลหะได้ในแก้วได้ ในไม้แกะไม้ก็ได้ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งรูปภาพใน Lazada Shopee ผม หลวงปู่ถมหลวงพ่อคูณ เล็กมากกันดูนิ้วก้อยผมเป็นไงอะภาพ ภาพ เอ สาม ผม เอ สาม เอ สี่ ผม เอ หนึ่ง ผม ใส่เท่านิ้วก้อย <laughs> ดูองค์ละเก้าทรงเวปป้า นี่องค์นารายณ์ ครับผม เล็กมาก โอเคครับมีหัวโขนด้วยนะครับอยากได้หัวโบราณแบบปิดกระดาษแบบ โบราณเลยขี้เลื่อยเลยผมก็ทำให้ได้จะราคาสูงมากเลยคงเป็นหมื่น หัวขนาดนี้ผมคิดอยู่สามพันนะ ผู้พันซื้อไป ไปบูชาไป ขั้นต่ำคือแค่เสียงพ่อแก่ สามพันกว่าบาท แต่ถ้าเกิดเป็นหัวสหัสเดชะหัวทศกัณฐ์นี่แล้วงานกระดาษด้วยงานขี้เลื่อยด้วย คงเป็นพัน หรือหมื่นเลยมั้งเนี่ย <laughs> แต่ถ้าเกิดเป็นงานขีดโมหรืองานเรซิน ก็ อันนี้ผมให้บูชาอยู่เท่าไหร่ดูใน Lazada Shopee นะ ลองดูผมก็ลืมราคาแล้วอาอาทหารบูชาไปถึงพันเปล่าไม่รู้หรือ ร้อยเท่าไหร่เท่าไหร่แหละ ผมก็จำไม่ได้ ราคาหลักอยู่ใน Lazada Shopee ลองพิมพ์ดูครูโน๊ตลพบุรีร้านครูโน๊ตลพบุรีนะครูโน๊ตลพบุรี ก็จะมีหัวนี้แล้วก็หัวพ่อแก่อยู่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ผมไม่เข้าไป นี่เลย เดี๋ยวเอาองค์นารายณ์เข้าไปวางดีกว่า ไปวาง Lazada Shopee ไม่มีงานใหม่เลย โอเคครับ กลับไปนอนสักตื่นฉีดโมองค์นารายณ์ที่ไฟล์ใหม่ดีกว่า ยอดได้สวยๆโอเคครับเดี๋ยวนั่งสักพักหรือเล่นเกมสักพักก็อาจจะไปแล้ว ที่เรียนสั่งงานโทรมานะครับโอ้วันนี้เด็กๆน่ารักมากตั้งใจเรียนกันมากเลย ผมลืมสอนไปอย่างหนึ่ง สีร้อนสีเย็น <laughs> เบอร์จัดเด็กหลายคน แล้วก็กลัวเออเราสอนเด็กเข้าใจหรือเปล่าพยายามจี้อะ ลืมไปเลยพอมานั่งคิดดูวิดีโอเฮ้ยเราลืมสอนสีร้อนสีเย็นไปนี่หว่า โอเคครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปก็จะไปบอกว่าการดูสีร้อนสีเย็นเป็นไงนะเด็กๆอันนี้รู้แล้วสีตรงข้ามสีใกล้เคียง สีอะไรอะการผสมสีแม่สีสีขั้นที่หนึ่งขั้นที่สอง <laughs> สีขั้นที่หนึ่งได้มาจากร้านตะแปะนะเขาไม่สามารถผสมได้ต้องซื้ออย่างเดียว <laughs> ผมบอกสีร้านตะแปะหัวเราะกันใหญ่เลยเลย เดี๋ยวขอให้สิ่งสิ่งพอครับไปแล้ว เดี๋ยวนั่งอาจจะนั่งเล่นเกมแต่ง่วงนอนหรือเกินอาจจะไม่เล่นนะไปนอนดีกว่าแล้วเดี๋ยวฉีดโมกันองค์นารายณ์ไฟใหม่ แล้วผมจะไม่เอาแล้วโอ้โหห้าหกชั่วโมงอ่ะโอ้โหองค์แค่นี้มาคอย แค่ชั่วโมงสองชั่วโมงก็พอละ อันนี้เล่นห้าหกชั่วโมงผมไม่ไหวอ่ะผมจะลอง ให้ไฟล์เร็วขึ้น ในการฉีดโม โอเคครับเราเป็นผู้เขียนแล้วเราบังคับเครื่องจักรได้อะ โอเคครับไปแล้วขอบคุณพี่เตียนเลย โอ้ยเดินถ้าเดินเอาตังไปฝากนู้นนะหน้าพี่สีร้อนอีกโอ้ย ง่วงนอนค่อยว่ากันพรุ่งนี้ เดี๋ยวตื่นมาอย่าเดินไปร้านโกป้อมครับพี่ป้อมเอาแป๊บนึงครับนี้สองร้านก่อนไอ้สองเรื่องก่อนแล้วก็ อย่าไปร้านงิ้วบาร์ร้าน ป้าอุไรของถมลพบุรีร้านป้าจูน ไม่กินละเอาปลดหนี้ให้หมดดีกว่า อยากเก็บตังค์ซื้อเครื่องจักรทำงานจริงจังแล้วดีไม่ดีต้องกลับบ้านแล้วเนี่ย อาธงชัยก็ไม่โอนให้ผมเลย ไปแล้วครับ ซ่อมงานเรียบร้อย
ตอนนี้ผม แปลงเขียนไฟล์นะครับ องค์นารายณ์องค์ใหม่ สองชั่วโมงสิบเก้านาทีใช้เส้น สามอะไร เขาเรียกอะไร หนึ่งจุดสองเมตรมิลอะเมตร นิ้วเซนอะไรว่ามันอ่านยังไงค่าเนี่ยภาษาอังกฤษ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเครื่องทำงาน ผมปรับจากครึ่งวัน ห้าหกชั่วโมง เหลือแค่สองชั่วโมงอะ โอ้แต่ก็เดิน โอเคครับ เหลือแค่สองชั่วโมง ครับเดี๋ยวมาดูกัน หลงละข้างของครับ เดี๋ยวดูงานไฟล์ไปจะเป็นไง ผมหลับแล้วครับ ขอโทษพี่ป้อมครับที่ค้างไว้อีกร้อยกว่าบาทเดี๋ยวไปให้ครับ ก็ให้พี่ป้อมก่อนแล้วก็จ่ายค่าโทรศัพท์ให้หมดหนักๆวันนี้ก็ไล่แซดวันคลองถมแล้วก็ร้านข้าว วันนี้ก็ใช้ร้านก๋วยเตี๋ยวไปหมดแล้ว แล้วก็อะไร ก็เกรงใจคุณยายร้านพัฒนะสามร้อย นานแล้วด้วยที่โดนวิชาชีพหลอกไปเป็นพันเลย โอเคครับ ก็ไปยืมคุณยายมา โอเคครับ ขอโทษคุณยายคุณยายให้ยืมเป็นพันเลย บอกว่าใช้ เหลือสามร้อย โอเคครับแล้วก็ร้านนิ้วบาร์อีก ร้อยสองร้อยกว่าบาทบินอยู่ในกระเป๋าแล้วก็ร้านประจูนอีกร้อยกว่าบาทค่าข้าว เพราะหลงเราข้าวของครับพักได้มาดูงานกัน เดิน เริ่มทำงาน แล้วก็ที่หออีกร้อยหนึ่งแล้วก็ค่าหออีก ครับผมอ๋อสงสัยไม่ได้ออกนะ คุณอาก็ไม่ผมโทรไปคุณอาก็ไม่รับเลยคุณอาธงชัย ผม เลยมาจะเดือนหนึ่งแล้วคุณอา สงสารเด็กคนนี้หน่อยครับ เดี๋ยวมาดูงาน ไปแล้ว นอนแล้ว สองชั่วโมง องค์นารายณ์ได้ครึ่งองค์แล้วครับ เลยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว พระขันนี่จะแข็งแรงไหมนี่ <laughs> ดูพระขันเลย ยืนเลย เคยแข็งแรง ดูงานใน YouTube ที่ผมโพสต์ในเฟซนะครับโหงาน ทรี ดี Printer ทั้งหล่อโลหะ ทั้งหล่อจิวเวลรี่ อยากจะเอาองค์นารายณ์องค์นี้ไปหล่อโลหะนะกลับบ้านไปหล่อโลหะดีกว่า โอเคครับ เตาเตาก็มีพร้อมแล้วผม หล่อโลหะไม่สำเร็จสักอันเลย โอเคครับ ก็จุดไฟหล่อโลหะผมละ ทองลงทองเหลืองก็มีอยู่กองอยู่ไม่ทำสักทีผม แค่เดี๋ยวมาดูองค์นารายณ์ครับ เหลืออีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้ว นะครับ <laughs> ได้ฐาน เป็นขาท่านนะ แค่จะมาดูงานเขาองค์ละกันครับ ลองเข้าไปดูในเฟซผมนะครับ แล้วก็ดูงาน ทรี ดี Printer อาจจะได้ไอเดียนะ โอ้โห หลายบริษัทเหลือเกิน ขอบคุณพี่ชายที่ไปงานต่างประเทศเอา มาให้ดูครับ อยากหล่อโลหะเลยครับตอนนี้ ครับ ครับอยู่ดูงานกันครับ ใกล้เสร็จแล้ว เหลืออีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ นารายณ์จะเสร็จแล้ว โอ้โห สวยแล้ว เห็นกันรู้ป่ะ องค์นารายณ์ผมสี่เซนนะดูนิ้วก้อยผม เล็กมากนะ เยอะ นะครับ จะได้ยอดชฎาไปนี่ ทำแข็งแรงแล้วนะ อย่าให้พ่อผิดหวังนะลูก ยอดชฎาล้นเยี่ยม ทำไมผมรู้สึกว่าขันเล็กไปแก ต้องมาดูแกะ support อ๋อ แต่ได้ โอเค จบงาน ยอดชฎาสวยอยู่ครับดูแล้ว โอเคครับ ดับเครื่องพักแล้ว ยอดชฎา เห็นไหม โอเค โอเค เดี๋ยวมาดูงาน ครับ องค์ละลายคุ้มครองครับต่อครับแกะแกะ support กันนะ ดับเครื่องแล้ว พักเครื่อง โอเค ยอดชฎาหนากว่าเดิม แต่ทำไมดูว่าขัน ต้องแกะดูอะ ผมเพิ่มพระขันอีกดีไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ย ค่อยๆใช้เข็มแกะๆเลย สวยเลยยอดชฎา ได้ยอดสวยเลยนี่ บุญพระขันกันนะโอเคครับขอพักงานแป๊บหนึ่งให้เซ็ตตัวก่อน โอเคครับไปแล้ว เดี๋ยวมาดูงานแกะ support กัน หรืออาจจะแกะเช้านี้ จบงานแล้วครับ ดูนะพอองค์ประกอบครบ อะไรลงตัว ไม่ต้องลงสีก็ดูมีคุณค่าเลยนะดูนะ ยอดได้ พระขันได้ โอ้ยังขันไม่ละเอียดนะครับเนี่ย แต่เล็กมากอะสี่เซนนะ แต่กำลังดีเดี๋ยวดูเทียบกับนิ้วก้อยก่อน โอ้โหดู องแค่นี้นิ้วก้อยโห เล็กมาก โอเคครับขนาดไม่ได้ใส่ทองนะครับเนี่ย ไม่กล้าใส่เหมือนกันกลัวถมสีไปแล้วเป็นเหมือน องค์ตอนเช้าองค์เงินตอนเช้าถมไปถมรายละเอียดหมดเลย ถ้าเกิดถ้าเกิดลงสีก็คงแอร์บัตพ่นนะครับ ดูเห็นไหม สวยแล้วพอยอดครบพระขันครบองค์สวยแล้วองค์เนี้ย สนใจบูชาติดต่อมานะครับ อยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท ค่าบูชาถ้าสู้ไม่ไหวต่อได้ครับเพื่อไปเป็นจี้ห้อยคอหรือ เอาไปหล่อโลหะก็คุยกับผมนะครับผมทำกระบวนการให้ก็จะแพงกว่านี้คุณต้องซื้อโลหะให้ผม หรือ เป็นเนื้อ ใยสังเคราะห์แล้วปิดทองคำแท้คุณก็ซื้อทองให้ผมแล้วก็ให้ค่าปิดทองผมแล้วก็ซื้อองค์นี้ผม นะครับเนี่ย แต่งไฟใหม่แล้วสวยเลยครับ สนใจบูชาติดต่อมานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาพ่นแอร์บัตกัน มาดูงานโอเคขอจบงานครับ เทียบกับองค์เดิมองค์เดิมอยู่ในกล่อง โอเคครับ เดี๋ยวเปิดเทียบองค์เดิมดู อันนี้อ๋อยาวโอเคครับขอนอนแล้วครับจบงานครับ สวยเลย พอได้ยอดชะลูดเลย กล้องผมไม่ดี จับ detail จับ detail พ่อหน่อยลูกกล้องแปดร้อย มองเห็นเนี่ย ขอความชัดหน่อยลูก นี่กล้องผม ขอความชัดหน่อยลูกความละเอียดลูก โอเคครับ หรือว่า ต้องเอาตัวนี้ออกไป ความละเอียดลูกความละเอียดลูก โอเคครับขอพักแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูพ่นสีกันครับขอจบงานกันนอนแล้วสวัสดีครับทุกคน ติดต่อมานะครับ เขียนไฟล์ใหม่ครับ โอเคครับ ถ้าเกิดตั้งก็ <laughs> โอ้ยังไม่ได้ขัดพื้นเลยนะ โอ้มันติด support เนี่ยมันก็เลยเอียง ไอ้ท่านก็เลยเอียง โอเคครับขอลงอะไรไม่พอครับไปแล้ว